สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราก็ยังคุยกันถึงเรื่องมาตราตัวสะกดอยู่นะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกาใช่ไหมก็คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด แล้วคุณครูก็ให้ฝึกทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแยกส่วนประกอบของคำที่เกิดจากการผสมในสระเสียงสั้นเสียงยาว หรือหาคำที่มาเติมเป็นคำให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นสำนวนเนาะทีนี้เรามาดูกันส่วนที่ส่วนที่คุณครูบอกว่ามาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดแค่ตัวเดียวก็คือมีมาตราอะไรนะ มาตรากลม มาตราเกย มาตรากลม มาตราเกลใช่ไหมคะ มาตรากลมก็คือมาตราที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดอ่านออกเสียงเหมือนมอม้า นะคะ มาตรากงก็คือมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกดอ่านออกเสียงเหมือนงองู เช่นปอแองอแปงไม่โทแป้งใช่ไหมอืม มาตราเกยก็คือมาตราที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด มาตราเออมาตราเกยเนี่ยนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ออกเสียงยอเหมือนกัน แต่สะกดคนละมาตรา ก็คือตัวยอยักษ์เอยเออยอยักษ์ยอยักษ์ใช่ แล้วก็ยอหญิงออกเสียงยอเหมือนกัน แต่ยอผู้หญิงไปออกเสียงสะกดในมาตรากลเห็นไหม นะคะ แล้วก็มาตราเกลก็คือมาตราที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอ่างครูจะให้นักเรียนลองฝึก แยกคำซิว่า คำไหนอยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรนะคะ ดูเลยจ้าฝึกอ่านคำนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำและอ่านประโยคในมาตราต่างๆกันเถอะคำแรกคำอะไรคะ นกยูงเห็นไหมนกยูงครูสวยไหมเนี่ย นกยูงนะคะคำว่าไม่ต้องเอาทั้งสองคำนะคะลูกคุณครูบอกว่า อ่าอย่างคำว่านกยูงให้เอาแค่คำว่ายูงก็พอนะคะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงถ้าคุณครูบอกว่าให้บอกให้ครบนักเรียนค่อยแยกให้คุณครูให้ครบนะ ขอเอียดอเขียดอยู่ในมาตราอะไรคะที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กมาตราแม่กดใช่ไหม นี่ครูเองอ้าวไม่ใช่ <laughs> คิงคองมาตราแม่กงใช่ไหม ตามลึงก็แม่กงตะกะแตนตะกะแตนอ่ะเอาคำสุดท้ายละกันมาตรากลใช่ไหมคะ กล่องดินสอ สอมีตัวสะกดไหมไม่มีอยู่ในมาตราแม่ กกา อ่ะฝึกอ่านจ้าฝึกอ่าน ฝึกอ่านนักเรียนจะอ่านออกเสียง คนเดียวหรืออ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้นะคะนักเรียนสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราเข้ามาคำว่ากล้วย กล้วยอยู่ในมาตราเกยใช่ไหมมียอยักษ์เป็นตัวสะกดกล้วยหอมคำว่าหอมมีมอม้าสะกดอยู่ในมาตรากลม ลุงกินกล้วยหอมอยู่ในมาตราแม่กลมข้าวมาตราเกล เปลือกคำว่าข้าวเปลือกมาตรากกใช่ไหมคะอ่ะมาตรากกอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่ตัวไหนที่มันแดงมาเนี่ย น้ำตาลอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูใช่ไหมแต่ลอลิงมาทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเราเรียกตัวนี้ว่าสะกดไม่ตรงมาตรานะคะอ่ะอีกคำหนึ่งรถ รอโอทอรถสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระจะหายไปเราเรียกว่าสระมันเปลี่ยนรูปทอถุงค่ะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กดอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กนักเรียนอย่าสับสนนะคะเอาลองฝึกอ่านค่ะ นี่ครูมีแบบฝึกให้ด้วยนะ นักเรียนเปิดแบบฝึกที่สาม หน้าสิบสี่ค่ะ หนังสือเรียนเอ้ยหนังสือแบบฝึกหัดพื้นฐานครูชอบพูดผิดจังเลย เนี่ยหน้าตาแบบนี้หน้าตาดีเหมือนครูเลย <laughs> นะคะอ่ะเปิดมาที่หน้าสิบสี่ค่ะนักเรียนคะ ครูมีคำให้มีรูปภาพให้ นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็อย่าลืมส่งด้วยนะคะทำเสร็จแล้วส่งอยู่ในกลุ่มวิชาภาษาไทยครูเช็คชื่อด้วยนะคะนักเรียนถ่ายรูปส่งนะคะแล้วก็บอกว่าชื่อชั้นเลขที่ห้องให้เรียบร้อย ทำหน้า ทำแบบฝึกหัดหน้าสิบสี่แล้วก็หน้าสิบห้า อืม นะคะหน้าตาแบบนี้ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียน